ซามูไร นักรบโบราณของญี่ปุ่น ว่ากันว่าซามูไรมีมาตั้งแต่สมัยเฮอัง ในสมัยนั้นซามูไรเป็นเพียงผู้ที่ถูกว่าจ้างให้มาปราบชนกลุ่มน้อยในแถบตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นเท่านั้น โดยมักจะถูกจ้างจากเจ้าของที่ดินหรือตระกูลที่ร่ำรวยและมีอำนาจ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ก็มักจะถูกว่าจ้างต่อเพื่อคอยปกป้องตระกูลเหล่านั้นต่อไป โดยแรกเริ่มซามูไรจึงเป็นอาชีพที่รับใช้ชนชั้นสูงที่มีอำนาจ ต่อมาเมื่อเข้าสู่ยุคเซ็นโกคุ ซึ่งเป็นยุคสงคราม นิยามของซามูไรก็ได้เปลี่ยนไป ผู้ที่เข้ารบในสงครามจะถือว่าเป็นซามูไรทั้งหมด
บูชิโด วิถีแห่งซามูไร พูดถึงเกียรติยศแห่งความเป็นซามูไรไว้อย่างเด่นชัดด้วยหลักเจ็ดประการ หนึ่ง คือความกล้าหาญ คุณธรรมที่จำเป็น กล้าคิด กล้าตัดสินใจ หากขาดคุณสมบัติข้อนี้ไปจะไม่สามารถเป็นซามูไรได้ สอง ความอ่อนน้อม แสดงถึงความมีน้ำใจ ความสุภาพ แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นศัตรูก็ตาม สาม มีเมตตา ควรใช้พลังและความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อคนอื่น ช่วยเหลือทุกครั้งที่สามารถช่วยเหลือได้ สี่ ความยุติธรรม ต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง แยกแยะ หลีกเลี่ยงการกระทำผิด และหากทำผิดจะถูกลงโทษ ห้า ความจงรักภักดี คำพูดหรือการกระทำนั้นเป็นส่วนหนึ่งของคนคนนั้น ดังนั้นจะต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของคำพูดและการกระทำเสมอ หก ความซื่อสัตย์ คำว่าซามูไรนั้นมีความหมายมาก จะไม่นำมาพูดเพื่อเป็นการล้อเล่นกัน ด้วยเหตุนี้ คำพูดจึงถูกมองว่ามีความหมายเหมือนกับการกระทำ เจ็ด เกียรติยศ เกียรติยศเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่ง ดังนั้นเมื่อกระทำผิดพลาด วิธีเดียวที่จะฟื้นฟูเกียรติยศและศักดิ์ศรีกลับมาได้คือการฆ่าชีวิตของตน ด้วยวิถีแห่งบูชิโดที่เรียกว่าเซปุคุหรือฮาราคิรี สิทธิพิเศษของซามูไร สิทธิคิริสึเทโกเมน ซามูไรได้รับสิทธิ์ในการใช้ดาบฟันสังหารสามัญชน หรือผู้ที่มียศในระดับต่ำกว่า ซึ่งได้กระทำการดูหมิ่นเกียรติและฐานะของตน สามารถสังหารและทิ้งศพไว้ได้แบบนั้นโดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีการลงโทษหรือค่าปรับใดๆ ดาบของซามูไร ถ้าพูดถึงซามูไรแน่นอนว่าทุกคนจะต้องนึกถึงนักรบแห่งแดนอาทิตย์อุทัยที่จะพกดาบคู่ใจ ดาบซามูไรหรือนิฮงโตเป็นดาบที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ซามูไรมักจะพกดาบสองเล่มเสมอ คือดาบสั้นและดาบยาว ดาบของซามูไรมีหลากหลายประเภท แตกต่างกันไปตามความยาวและการใช้งาน ซึ่งดาบที่สำคัญและเป็นที่รู้จักมากที่สุดมีสี่ประเภท เริ่มที่ทาชิ ดาบยาวที่มีความยาวประมาณ หกสิบ เซนติเมตร คาตานะ ดาบยอดนิยมของซามูไรในยุคมุโรมาชิ วากิซาชิ ดาบสั้นที่ซามูไรทุกคนต้องพกไว้คู่กับดาบยาว สุดท้ายคือ ทันโต ดาบสั้นที่มีลักษณะคล้ายมีด
ต่อมาจะกล่าวถึงยุครุ่งโรจน์ของซามูไรในยุคคามาคุระ จากนักรบที่ถูกว่าจ้างธรรมดา ซามูไรเริ่มมีชนชั้นและบทบาททางสังคมมากขึ้น สืบเนื่องมาจากยุคเฮอัน มีการชิงอำนาจระหว่างสองตระกูลใหญ่ที่มีซามูไรในการควบคุมมากมาย ได้แก่ตระกูลมินาโมโตะและตระกูลไทระที่ได้ต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจจากจักรพรรดิ และท้ายที่สุดแล้วตระกูลมินาโมโตะก็สามารถเอาชนะและยึดอำนาจได้ โดยมีมินาโมโตะโยริโทโมะตั้งตนเป็นโชกุนคนแรก จากนั้นในยุคคามาคุระก็ได้เป็นจุดสูงสุดของอำนาจทางการเมืองของซามูไร เพราะเกิดการจัดตั้งรัฐบาลโชกุนคามาคุระ ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของรัฐบาลทหารศักดินา ทำให้บทบาทของซามูไรมากขึ้นตามมาด้วย
ในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนั้น ชื่อของมิยาโมโตะ มูซาชิ ได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นต้นแบบของความกล้าหาญและปัญญา มูซาชิเกิดในตระกูลซามูไรที่เมืองฮาริมะ เขาได้เริ่มเรียนรู้ดาบจากบิดา และได้เข้าร่วมสงครามเซกิงาฮาระ หลังสงครามจบลง มูซาชิออกเดินทางเพื่อแสวงหาการประลอง ในการประลองครั้งสำคัญ คือการเผชิญหน้ากับซาซากิ โคจิโร่ นักดาบผู้เก่งกาจแห่งยุค การประลองครั้งนี้คือการปะทะของอัจฉริยะด้านวิถีแห่งดาบ ทั้งสองต่างได้รับการยกย่องในความเก่งกาจ แต่สุดท้ายมูซาชิคือผู้ชนะ หลังจากชนะ ชื่อของมูซาชิก็โด่งดังไปทั่วญี่ปุ่น แม้เขาจะได้รับคำเชิญจากไดเมียว และเศรษฐีให้เป็นองครักษ์ แต่มูซาชิกลับเลือกชีวิตที่สงบ เขาอุทิศตนเองให้กับศิลปะ การเขียนภาพ และได้เขียนหนังสือ ที่รวบรวมปรัชญาและกลยุทธ์เอาไว้ ส่งต่อเป็นมรดกให้กับคนรุ่นหลัง
เมื่อมียุครุ่งโรจน์ก็ย่อมมียุคร่วงโรย ในสมัยเอโดะ ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีสงครามภายใน ถึงแม้ความขัดแย้งจะลดลง แต่ซามูไรก็ยังคงมีอำนาจทางการเมือง ที่มีบทบาทในการพัฒนาไปสู่การทำงานของระบบราชการอยู่ แต่แล้วในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ระหว่างการฟื้นฟูยุคเมจิ การยกเลิกชนชั้นซามูไรก็เกิดขึ้น เพราะบทบาททางสังคมของซามูไรค่อยๆจางหาย ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของศักดินาญี่ปุ่น ตำแหน่งโชกุนและไดเมียวได้หมดสิ้นลง บรรดาชนชั้นซามูไรก็หมดลงไปด้วยเช่นกัน
ซามูไรแม้จะสิ้นสุดบทบาทในฐานะนักรบแล้ว แต่แนวคิดและหลักการของพวกเขายังคงมีอิทธิพลในสังคมญี่ปุ่นสมัยใหม่ โดยเฉพาะในเรื่องคุณค่าหลักของซามูไร คือ ความมีระเบียบวินัย ความเคารพ ความภักดี และเกียรติยศ ซึ่งกลายเป็นรากฐานจริยธรรมในสังคม เช่น ธรรมเนียมปฏิบัติและมาตรฐานการศึกษา ต่อมาคือศิลปะการต่อสู้ อันได้แก่วิชาดาบ เคนโด และอิไอโด ที่พัฒนามาจากซามูไร ยังคงได้รับความนิยมในปัจจุบัน และสิ่งสุดท้ายคืออิทธิพลต่อวัฒนธรรมสมัยนิยม ซามูไรจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏในสื่อต่างๆ ทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ มังงะ อนิเมะ ซามูไรจึงไม่ได้เป็นเพียงนักรบในอดีต แต่เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงอุดมคติและอิทธิพลสำคัญต่อญี่ปุ่นในทุกยุคสมัย